รถสภาพสวยๆท็อปสุดของรุ่น Full Option ขับดีเครื่องแรงมาก ๆ เลยค่ะ Nissan Teana 250 XV V6 top สุด มูนรูฟไฟฟ้า sport ภายในสีดำเกียร์ออโต้ปี 2011 ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 กว่าบาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่สวยหรูหรา กว้างขวางนั่งสบาย เครื่องแรงแล้วก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ สวยหรูหราขับดีมากๆเลยนะคะคันนี้ full option เลยค่ะ ท็อปสุดของรุ่นเครื่องแรงขับดีมูนรูฟไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตด้วยค่ะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ push start นะคะแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ลายไม้รอบคันกล้องส่องถอยนะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะ 299,000 บาทเท่านั้น ติดฟิล์มเรียบร้อย มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงค่ะ น่าใช้นั่งสบายสุดๆเลยค่ะ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบาย เครื่องแรงสุดๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะ อยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ คนซื้อรายรับนะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ หรูหราดูดี สวยมากๆเลยค่ะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยนะคะ เครื่องเงียบบอดี้สวยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ แล้วจะติดใจนะคันนี้สวยจริงค่ะหรูหรามากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID เมียไซนำหน้า SIAMP 10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่ะ น่าใช้ราคาไม่แพงนะคะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มจัดได้เกินอีกต่างหากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ